อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมน้องๆทุกคนนะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาแจกผลพระอีกแล้วนะครับผมพี่แหลมคนเดียวคนเดิมของน้องๆนะครับก็วันนี้พี่ก็มาแจกผลพระน้องคนหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้อารมณ์ดีหน่อยเวลาเหลือก็แจกเสร็จพี่ ก็จะพาน้องเขาเนี่ยไปทำเอาเวกเลยนะครับผมพาตื่นนะรอบหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยวว่างๆก็จะพาลงดันนะครับผมตอนนี้เงินม่วงพี่ก็จะครบ100,000แล้วนะครับผมขอทำ challenge เองหน่อยครบ100,000นะครับ ก็ วันนี้ก็รอน้องเขานะครับผมมารับผลนะอยู่ไหนเอ่ยนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่อยากได้รหัสฟรีรหัสใดก็สามารถเม้นบอกได้เลยนะครับแต่ว่าต้องเป็นช่วงกิจกรรมเท่านั้นนะพี่ไม่ได้ให้เฉยๆนะครับผมก็ มันจะมีฉลอง sub อยู่นะครับผมฉลอง sub ที่ว่ามี555 sub เนี่ยพี่จะแจกไก่ตันเลเวล 2,000 นะครับผมเลเวล 2,000 พี่จะแจก1รหัสนะ แล้วก็666 sub เนี่ยพี่จะแจก อะไรพี่ก็ลืมเหมือนกันแจกผลพระอัปเดต15นะครับผมแล้วก็777 sub เนี่ยหรือว่า777 sub เนี่ยพี่ก็แจกไก่ตันรอบที่2นะครับผมตันนี่คือเวล 2,000 นะครับผมแล้วก็888 sub เนี่ยพี่จะแจกดาบโยรุนะครับผมใช่ครับดาบโยรุนะครับผมแล้วก็ sub ใหญ่เลย999 sub ไม่รู้ว่ายังเกรียนหรือเปล่านะผลนี้พี่จะแจกผลมังกรนะครับผมก็ตอนนี้ก็รอน้องเขามารับนะน่าจะใกล้ถึงแล้วแหละ มีไหนเอ่ยใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าใช่นะครับผมน้องเขาไม่ใช่ชื่อนี้เนี่ยนะฮะก็ตอนนี้รอครับผมน้องเขากำลังเดินทางมาอยู่นะครับ พิมพ์อะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้ อยู่ไหนเอ่ยน้องชายอยู่ไหนครับ เดี๋ยวแจกเสร็จพี่จะพาน้องเขาลงดันด้วยนะพาเอาเวกผลนะครับผมเพราะว่าแพทนี้โอ้พระยังโกงนะครับผมคือลงดันคนเดียวชิวๆเลยนะ พี่ลงดันได้ทุกดันนะคนเดียวยกเว้นดันพระดันพระต้อง2คน3คนขึ้นไปจริงๆถึงจะไหวนะครับ ทำไมนานมาจังนะฮะ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้พี่ก็สั่งคอมอยู่นะผมรอคอมพี่มานะประมาณที่20กว่าๆนะคอมพี่มาพี่ถึงจะทำคลิปพวก PVP นะตอนนี้พี่ตัดทำในโน้ตบุ๊กมันพี่เล่นเกมด้วยตัดต่อด้วยทำงานด้วยมันไม่ไหวนะครับผมมันหลายอย่างพี่เป็นคนชอบทำหลายอย่างในทีเดียวนะครับผม มาอย่างเนี้ย จะว่าไป3ดาบก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนสีฮาคิเล่นดีกว่านะฮะ เปลี่ยนสีพวกสีแดงดีไหม ทำรายละเอียดดาบดีอยู่นะพี่ว่า เหมือนงูเลยนะครับผม มาอย่างเลยนานจัง ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับผมหรือว่าชอบการเล่นหรือว่าชอบช่องพี่รักในช่องพี่ก็ รบกวนกดซับกดไลค์พี่นะครับผมแล้วก็กดแชร์คลิปไปกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ด้วยนะครับผมเราจะได้เกิดไวๆนะครับผมจะได้มีคนรู้จักพวกเรานะครับผม ก็ยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยทำไมนานจังใกล้ๆเองนะครับคาเฟ่ ใช่ไหมเนี่ยโอเคน้องเขามาถึงแล้วนะครับผมก็มา เดี๋ยวขอถามนิดนึงว่าใช่หรือเปล่าเพื่อความชัวร์นะครับ ใช่ไหมเอ่ย น้องเสื้อเหลืองไม่เกี่ยวครับผมเหลืองไม่เกี่ยวครับ โอเคโอ้โหรู้งานนะครับผมไม่เกี่ยวก็รีบไปเลยนะครับผมแสงนะอ่ะพี่คนจริงแจกเลยครับผมรับไปนะฮะ เฮ้ยรับไปดิเดี๋ยวโปรก็ดูหรอกได้ข่าวว่าโปรมาเนี่ย15 85มีโปรด้วยเหรอไหนว่าเขาไหนเขาบอกว่าจะไม่มีโปรนี่ <laughs> รับไปครับผมน้องชาย โอเคกินหน่อยสิ กินโชว์ไปเย็ดแค่อ่ะแปลงร่างโชว์ไปครับน้องชายแปลงร่างโชว์พี่ดิ อ่ะสักหน่อยเลยสักหน่อย โอเค รับไปแล้วก็อย่าลืมพาเพื่อน มากด sub กดไลค์ด้วยนะผมเย็ดแค่แปลงร่างโชว์แล้วครับผมแต่ยังเป็น พระธรรมดานะผมเดี๋ยวพี่จะพาน้องเขาลงดันนะครับผมอ่ะก็ ว่างๆอยู่แล้วแหละอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอพาน้องเขาไปลงดันเลยนะครับผม ไปนะครับโอเคตอนนี้เราก็อยู่ dungeon แล้วนะครับผมกำลังจะลงดันนะพี่เป็นคนซื้อเองนักเลงพอนะครับผม โอเคเพื่อนน้อง FC พี่ทำได้อยู่แล้วนะครับผม ไปพี่ขอเพิ่มความเร็วเป็น3เท่านะเพราะว่าพี่จะให้มันจบไวๆนะครับผมอ่ะ โอเคจังหวะแรกแล้วก็ตีตีตีครับตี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 ไปครับผมโอเคโอ้นี่มันไม่ใช่พาหรอกนี่มันไททันวิปริตชัดๆนะครับผมนี่มันแก๊งเอเลนนะครับผมโอเคไปเกาะที่2นะครับผมไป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 โอเคเกาะถึงเกาะที่2แล้วก็ตีตีครับตีฟาร์มไปฟาร์มไปฟาร์มไปตีตีไปโอ้โหโอ้โหโอ้โหกระตุกนิดนึงนะครับผมตีตีตีเข้าไปตีเข้าไปผมตีเข้าไป ตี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 นะตี ตีไปตีไปโอเคเราก็เดินทางไปเกาะที่3นะครับผมโอเคไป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 เพื่อนไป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 น้องๆมาโอเคถึงเกาะที่3แล้วก็ตีตีครับผมตีไปตีผมตีให้หมดนะครับผมตีไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หมดนะครับผมโอเคโอ้โหพี่เปิดขาไฟเท่ว่ะโอเคตีไปครับผมเดสเต็ปนะครับผมตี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 เข้าไปตอนนี้ damage พี่ก็ 2,000 แล้วนะครับผม damage เอ้ย2,100นะครับผม damage โอเคเกาะที่4นะครับผมโอเคถึงเกาะที่4แล้วโอเคแล้วก็ตีเดียวตีไปอีกตีตีตีไปครับผม ตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยโอเคตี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 โอเค <coughs> เจ็บคอนะครับผมเมื่อคืนนอนดึกนะครับผม <coughs> โอเคตีตีไปครับผมตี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 ครับผม โอเคตีหน่อยตีหน่อยโอ้พี่นึกง่วงจริงๆครับผมตีไปโอ้ทำนานตายจังนะโอเคตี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 ครับผมโอเคเราเดินทางไปเกาะสุดท้ายแล้วครับผม โอเคถึงยังถึงยังถึงยังโอ้นานจัง โอเคถึงเกาะสุดท้ายแล้วครับผมโอเคมาพวกเราลุยเลยครับผมพวกเราลุยนะครับผมแก๊งเอเลนเยเกอร์ปะทะแก๊งแครอทนะครับผมไปตีตีครับผมบอสเกิดแล้วตีบอสตีเพื่อนตีบอสตีบอสครับน้องๆตีบอสครับผมอย่าไปตีพวกนั้น ตีพวกนั้นเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ตีบอสดีกว่าครับผมโอเคตีตีครับผมตีเข้าไปตีไปโอ้แต่มันแรงจังอะ นี่ขนาดเวลตันแล้วนะเนี่ยตีครับผมตีตีเข้าไปตีเข้าไปผมตีเข้าไปตีตีเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ตายครับผมตีตีเข้าไปโอ้โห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  มันไททันหรือมันอุลตร้าแมนเนี่ย <laughs> โอ้โหมีปล่อย beam ด้วยนะครับผมตีเข้าไปตีตีโอ้โหกระเด็นนะครับผมตีเข้าไปตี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  ตายยังโอเคตายแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็ลงดันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับผมที่ทำอวิพักทำพระอวิ skill Z ได้แล้วผมก็คือแปลงร่างได้เท่แล้วนะผม โอเคพี่ก็ตื่นครบแล้วพี่ก็จะขอกลับไปเมืองธรรมดาเลยกันโอเคกลับมาแล้วน้องโอเคเย็ดเคนี่มันไททันชัดๆอย่างกับอุลตร้าแมนนะครับผมโอเคก็จบแล้วนะครับผมเสียงคลิปนี้ครับผมก็ ใครอยากได้ผลอะไรก็เม้นบอกนะครับผมก็พี่จะทำให้ทีละคนนะแต่ทีละคนนะครับผมก็ตามคิวครับผมใครมาก่อนมาหลังก็ตามนั้นนะฮะ สำหรับใครที่ดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะผมก่อนจะจบนี้คลิปนี้ก็ฝากน้องๆช่วยกดไลค์กด sub ให้พี่เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ